เป็นอันว่าได้อธิบายเรื่องของปัญญา ให้ฟังแล้วก็คือปัญญาทางโลกกับปัญญาทางธรรม ปัญญาในพุทธศาสนากับปัญญาทางโลกคนทั่วไปเขาใช้กันนะ เขาศึกษาเรื่องอื่นนอกจาก กายกับใจของตัวเองแล้วเนี่ยมันก็เป็นการศึกษาทางภายนอกทางโลกไป อาจจะรู้ซึ้งรู้ละเอียดรู้จนกระทั่งจบปริญญาตรีโทเอกเป็นด็อกเตอร์เป็นศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์อะไรก็ก็แล้วแต่ เก่งขนาดไหนรวยขนาดไหนมีอำนาจขนาดไหนนั่นยังไม่ใช่ทางสายของธรรมะที่พระพุทธเจ้าสั่งสอนเอาไว้ สิ่งพระพุทธเจ้ากำหนดว่าเป็นตัวปัญญาในพุทธศาสนาคือการเห็นรูปนามเกิดดับ ให้ศึกษากายกับใจ กายเป็นรูปใจเป็นนาม ปฏิบัติธรรมก็คือตัดอุปทาน ในการยึดว่าเป็นตัวกูของกูว่าเป็นกายเรา ใจเราหรือว่ารูปเวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณเนี่ยที่เป็นของเราคิดว่าเป็นของเราเนี่ยตัด ตัดให้ได้ให้เห็นเป็นสักแต่ว่า นะมันก็แค่นั้นเองไม่ทำชั่วทั้งปวงทำดีให้ถึงพร้อมทำใจให้แจ่มใสทำได้ไหม นี่คือปัญญาในพุทธศาสนาคือให้เห็นรูปนามเกิดดับ แต่ถ้าลำพัง ทำจิตให้นิ่งให้เฉยอยู่ เนี่ยนอกศาสนาอื่นก็ทำได้เป็นรูปฌานสี่อรูปฌานสี่ นะสมาบัติแปดอะไรเงี้ย แต่ในพุทธศาสนาสอนให้ลบสัญญาล้างสัญญาลบการยึดมั่นถือมั่น นะตัดอุปทานตัวนี้เพื่อจะได้ไม่ต้องกลับมาเกิดอีก เพราะนั้นนี่ก็หวังว่าคงจะเข้าใจเรื่องของปัญญาแล้ว คราวนี้ถามว่าจะบรรลุ มีปัญญาน้อยแต่จะสามารถได้มีดวงตาเห็นธรรมบรรลุคุณธรรมในพุทธศาสนาได้ไหม อย่างที่ว่าเนี่ยศีลศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดเป็นศีลภายนอก นะที่เขาศึกษาเป็นปริยัติภาคปริยัติ สมาธิแปลว่าอะไรเนี่ยภาคปริยัติปัญญาแปลว่าอะไร การเห็นทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ยเป็นคำพูดที่สั่งสอนกันมาหรือจากตำราหรือครูบาอาจารย์ หรือฟังคนอื่นก็มาเนี่ยพุทธศาสนาสอนงี้นะอันนี้เป็นปัญญาโดยเอคล้ายๆว่าจินตามยปัญญาสุตตมยปัญญา เป็นปริยัติเป็นปัญญาภายนอก ต่อให้เรารู้ขนาดนี้เดี๋ยวเวลามันเจ็บมาเราก็โอ้ยโอ้ยเชียว ตายแล้วก็กลับมาเกิดใหม่อีกมันรู้อย่างเงี้ยรู้จำ ไม่ใช่รู้จริงแล้วก็รู้แจ้ง อันนั้นในพุทธศาสนาสอนให้เอาสติน้อมให้มานอกจากปริยัติแล้วมาปฏิบัติ ให้ถึงให้เห็นความสงบก่อน หรือไม่งั้นก็เจริญสติปัฏฐานสี่ มีอารมณ์สงบได้แล้วก็ไม่ฟุ้งซ่านภายนอกได้ก็สามารถทำได้เร็วแล้ว นะก็เข้ามากำหนดดูความรู้สึกที่ลมกระทบในการ นะคูย้อยว่าเข้าเหยียดอวัยวะออกไม่ว่ามือไม่ว่าเท้าไม่ว่าจะเหลียวซ้ายแล้วขวาก้มเงยกินดื่มเคี้ยวเล็บมาปฏิบัติตัวนี้จนกระทั่ง มีสติมากเข้าจนกระทั่งเป็นสมาธิ ไม่เคลื่อนคล้ายออกไปแล้วก็ทำความคมชัดให้เกิดขึ้นก็เป็นตัวปัญญาคือเห็นรูปนามเกิดดับ ทีนี้ก็จะแนะนำเรื่องความรู้สึกความรู้สึกที่ลมกระทบที่ปลายจมูกเนี่ยแล้วก็จนกระทั่งเข้าถึงแน่นหน้าอกแล้วก็ใจเต้น ดูใจเต้นไปจนกระทั่งเข้าสู่นามธรรมเห็นจิตเกิดดับแล้วก็เห็นมโนสัมผัสมโนวิญญาณ นะผ่านทะลุหลังออกสมองด้านหลังด้านหน้าแล้วก็ออกหัวคิ้วหรือออกกลางหน้าผากเนี่ย นี่ ทำให้เห็นรูปแล้วก็นามเกิดดับ อันนี้เป็นวิปัสสนาคือเป็นตัวปัญญาในพุทธศาสนา คราวนี้ถ้าเราเจริญตัวเห็นรูปนามนี้เกิดดับมากๆทุกอิริยาบถเลยไม่ว่ากลางวันกลางคืนหลับตื่นพูดกินดื่มเคี้ยวลิ้มเนี่ยต้องทำตลอดเวลา ทำตามต่อเนื่องให้ได้เราก็เหมือนกับสีไม่ขีดไฟสีไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวความร้อนถึงมันก็ไหม้เอง พอเราดูต่อไปมากๆกิเลสมันเล่าร้อนเราก็ดูเฟ้นดูสติสัมยาไม่ให้ขาดจนกระทั่ง มรรครวมตัวประหารนะมันปุ๊บเหมือนกับเราจุดไฟพเนียง หรือเหมือนฟ้าผ่าเหมือนมีการระเบิดออก นะก็คือว่าไอ้พวก สิ่งที่กิเลสหยาบๆหรือกิเลสที่ฝังแน่นเนี่ยมันเบียก็ออกมาเป็นกระบี่หรือจะค่อยเป็นค่อยไปทำแบบสุขัยปัสสโกก็ได้ นะเพราะฉะนั้นนี่ได้ดวงตาเห็นธรรมขั้นแรกแล้วเป็นโสดาปัตติมรรค นะก็เข้าผลอันนี้เรียกว่าดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบัน เข้าหลักพุทธศาสนาเป็นเสขบุคคลเป็นบุคคลที่กำลังศึกษาอยู่ ไอ้ตะกี้นี่แค่ความสงบจะไม่ใช่